หวัดดีค่ะ พี่ชายกำลังเศร้าอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ได้เศร้าครับ
เห็นพี่นั่งหวยอยู่คนเดียว หนูก็เลยว่าจะมาปลอบพี่นะ
อันนี้หนูชื่ออะไรเหรอครับ
ว่านอนค่ะ หนูน่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
แล้วนี่พี่นั่งทำอะไรอยู่เหรอคะ
เออนั่งรอคนคุยครับ
เขากับหนู ใครน่ารักกว่ากัน
เขาครับ
หนูให้พี่ตอบอีกที
เขาครับ
อีกทีหนึ่ง
เขาครับ
อีกที
บอกว่าให้ตอบอีกเทว่าใครน่ารักกว่ากัน ตอบดี
อ๋อวานอนน่ารักที่สุดเลยครับ
น่ารักที่สุดเลยค่ะคุณพี่ เรารักกันนะคะ
โอเคครับ
เป็นแฟนกันไหม
ไว้ก่อนเลยครับ
ไหวก่อนเนอะ
ๆ มันน่ารักกว่าหนูตรงไหน ไอ้คนนั้นน่ะ
แล้วพี่มีปัญหาอะไรด้วยไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ โทษทีค่ะ
โอเคค่ะ หนูแค่ทะเลาะกันนิดหน่อยเราเป็นแฟนกัน มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยเดี๋ยวก็คืนดีกันแล้วค่ะ